เริ่มสอนแล้วครับ
ดึงครับดึงครับ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยใครมากินส้มตำผมตำนี่ต้องยกนิ้วให้ทุกคนนะครับใช่นิ้วโป้งนะครับนิ้วกลางครับเป็นไงครับ
รับรองเททิ้งครับ อร่อยเลย
ครับสวัสดีครับผมและวันนี้นะครับก็มาพบกับ Channel Golf KMY เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาหาปลานะครับทำกับข้าวกินกันนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นสระนะครับสระ แถวบ้านนะครับ สระแถวบ้านนะฮะ อยู่บรรยากาศบ้านทุ่งครับบรรยากาศบ้านทุ่งนี่นะครับสระเราไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เรามาลองหากันนะครับว่าจะเป็นได้เราจะได้ปลาอะไรกัน เราจะมาทำเมี่ยงกินกันนะครับ นี่ก็จะเป็นกบครับ กบที่เลี้ยงไว้ตัวบะเอฟเลยครับผม ตัวใหญ่มากก็ กำลังหาวิธีอยู่ครับจะเอาปลาขึ้นมาได้ยังไงเราจะตกเบ็ดไหม หรือว่าจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปนี่นะครับเราก็ได้อุปกรณ์ในการหาปลาแล้วนะครับผมเราจะเอาเหยื่อนะฮะเป็นหัวอาหารนะครับผม ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองตามมาดูครับ นี่หัวอาหารนั้นเจ๊มาครบอ่ะ นี่ครับ เจนุ่นนะครับเจนุ่นเขากำลังใส่หัวอาหารให้นะฮะ ตามมาดูเลยครับ เราจะหย่อน เบ็ดลงตรงนี้นะฮะไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เงียบเลยครับผม ปลาเราเงียบเลยจะได้กินไหมครับเนี่ย <laughs> สอดเป็น เริ่มสอดแล้วครับ เริ่มสอดแล้วครับ
ดึงครับดึงครับ
โอ้ ได้แล้วครับหนึ่งตัว
ไม่รู้
ตัวน้อยพูด
มันมีประมาณนี้
บอกมีแต่ใส่นี่นะ
มันมีใหญ่อยู่แต่มันไม่ยากมันไม่กิน
ตัวหน่อยกินก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่มีตัวเลือก
เอาไหมเอาไปก่อน
ใช่แล้วเนาะใช่
นี่นะครับปลาเราได้แล้ว
แต่ละนั่น
ตัวแรกนะครับ
เอาถังขาวไปเลยถังขาวถังนี้
หย่อนไปไม่ถึง
ถังน้ำไหม
2 วินะฮะไม่ถึง2 นาทีนะครับได้แล้ว แต่ตัวเล็กไปครับน่าจะปล่อยนะตัวเมื่อกี้ นะครับนี่ก็เราลองหย่อนรอบที่2นะครับว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็ เรามาดูกันครับจะเอาตัวใหญ่กว่าเดิมนะว่าจะได้ไหม เอาที่เดิมครับแถวเดิมเลย
ไม่ ค่อยไม่ มีแต่สลัดไป
ได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้โห นี่ครับไซส์ ดูไซส์ปลาเรานะครับ
ยังเล็กอยู่
นี่ไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัว เหยื่อเรา เป็นใส่ดินปวกกับหัวอาหารกบนะครับ อันนี้เป็นปลาที่ปล่อยตามธรรมชาตินะครับถามเจ้าของบ่อเขาแล้ว ไซส์มันก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ให้อะไรให้กินนะฮะ โอ้โห พลาดแล้ว หย่อนแป๊บเดียวหายแล้ว ปลาคือแบบกินเร็วมากครับผมมันรู้เบ็ดนะฮะ เจ้าของสระนี่ค่อนข้างที่จะตกบ่อยนะครับ หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยฮะ ปลาน่าจะเยอะนะฮะบ่อนี้ รอบต่อไป เชือก
ฮะ
เอาได้แล้วครับโอ้โห โอ้
ตัวน้อย
ได้ตัวน้อยครับได้ตัวน้อยโอ้โหตาย ตัวเล็กมากครับไซส์นี้ อันนี้ปล่อยนะครับปลาเล็กเราต้องปล่อย ได้แล้วครับ โอ้ ได้แล้วครับตัวเล็กมากเลยครับพี่น้อง ตัวน้อยมากครับปล่อยนะครับ ให้เขาเจริญพันธุ์ต่อไปนี่นะครับผมปลาที่เราได้มานะครับนี่จะได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้เขาแบบว่าปลาธรรมชาตินะครับ เมนูเราวันนี้ นี่ครับตัวใหญ่ๆตัวใหญ่เลย
อันนี้คุณตกเองหรือว่าให้ใครตกให้ครับ
อันนี้ให้พี่เขาตกให้ครับตะกี้
อ้าวผมก็นึกว่าคุณตกเองไงครับ
ที่เข้าห้องน้ำมานะครับ
คุณทำไมต้องหลอกดาวด้วยครับ คุณหลอกดาวอะ
ไม่กูก็ตกได้อยู่ หลังจากที่เราตกปลาเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาซับบักฮุ่งเตรียมแหละครับ ส่วนปลาก็ให้พี่เขาตกรอนะครับเราให้พี่เขาตกรอเราทำอันนี้ก่อนจะได้เสร็จ เร็วๆ นี่นะครับเราก็ถึงการสับมะละกอนะฮะ เราจะตำหมดลูกนี่เลยนะครับผม โชว์ฝีมือการเป็นพ่อครัว เองผมทำช่องอาหารด้วยนะครับเข้าไปติดตามได้ที่ครัวหร่อยบอกต่อนะครับถ่ายทำอาหารด้วยนะครับผมถ้าใครยังไม่รู้จัก ที่พูดไทยคำอีสานคำนี่คือ กลัวคนไม่ใช่คนอีสานมาฟังแล้วไม่เข้าใจนะฮะ จริงๆผมว่าคนอีสานแหละครับแต่ว่าย่านบ่เข้าใจน้ำ ก็เลยต้องเว้าไทยน้ำเราทำเอาไส้เอาขี้ออกแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับปลาเรา ที่ตกมาได้อันนี้อาจารย์คนเชือดของเรานะครับคนเชือดของเรา ที่เรา สับมะละกอเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะทำการตำส้มตำนะฮะ นี่นะครับเครื่องปรุงของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มาตำพริกกับกระเทียมก่อน ถ้าอยากให้มันละเอียดเร็วก็ใส่น้ำตาลไปก่อนครับ
แถวบ้านผมใส่เกลือนะครับ ไม่งั้น
ใส่เกลืออะไรครับ
ไม่พูดผิดครับไม่งั้น
มึงมาเข้าหน้ากล้องดิ
ก็ผงชูรสครับแถวบ้านผมก็ใส่ชูรสนะครับ
ก็เราตำเราใส่น้ำตาลกับ อันนี้ก่อนนะฮะผงปรุงรสก่อน เรามาตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดนะฮะ
เกี่ยวกู
ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ พอหยาบๆนะครับ
เกี่ยวกูนอก เกี่ยว
หลังจากที่เรา
เบิ่งเลย
ตำพริกกับกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงนะฮะ นี่น้ำปลาร้านะฮะ ปั๊บเขย่าก่อน ต้องเขย่าก่อนใช่ไหมครับ
เขย่าก่อนครับน้ำปลาร้า ถั่วต้ม
ต้องเขย่าก่อนนะครับ น้ำปลาร้าฝาแดงนะครับ
ปลาทองป๋องเขียวครับ
ใส่ปึ๊บ ใส่พอประมาณนะครับผม
เออมันหลายตอบเลย
ใส่อีกครับ มะละกอลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งน่าจะเยอะนะฮะ ก็ใส่น้ำปลาครับ ใส่เบาๆก่อน คนน้ำก่อนครับ ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำมะนาวครับ ใส่สักครึ่งเปียงก่อนนะครับ
อะไรคือเครื่องเสียงครับว่าถ้าคุณเว้าอย่างนี้คุณไม่ต้องเว้าไทยหรอกครับ
อันนี้เราใส่ครึ่งเปียงครับ <laughs> ความอร่อย
คุณรู้ไหมครับผ
ถ้าไม่เปรี้ยวค่อยเพิ่มครับ
มก็เจ็บกกลิ้นเลยครับ
มันเจ็บกกลิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณเว้าอย่างนี้ผมก็เจ็บกกลิ้นเลยครับ
นี่นะครับ บรรยากาศข้างนอกก็กำลังตั้งเตานะครับ ตั้งเตาจะย่างปลานะครับผม แล้วก็ตั้งเตารอย่างปลาแล้วนะครับ แผนกตกปลา แผนกตกปลาก็ตกไปนะครับ แผนกตำก็ตำครับ ครับ เราก็มาชิม รสชาติก่อนว่าเป็นไงผ่านหรือเปล่านะฮะ
อ้าว ละบักกาศ ละบักกาศไว้ที่เขา เฮ็ดอิหยัง
ได้ครับเปรี้ยวเค็ม
เลย
โอเคแล้วครับ ขาดเปรี้ยวนิดนึง ใส่น้ำตาลอีก สักหน่อย
แซ่บนะแซ่บนะ
ก็มะนาว
ส้มตำขอเผ็ดๆหน่อยนะครับเชฟ
อร่อยฮะใครมากินส้มตำนี่ส้มตำผมตำนี่ ต้องยกนิ้วให้ทุกคนนะครับ ไม่ใช่นิ้วโป้งนะครับ นิ้วกลางครับ เจ้นะครับ สายปั่นนะครับไอ้เจ้ของเราสายปั่นนะครับ
ส้มตำลืมผัวนะ
ไม่ทำอะไรครับ ปั่นอย่างเดียว
ส้มตำลืมผัวนะครับใครกินนี่ต้องลืมผัวครับไม่ลืมก็ไล่ผัวกลับบ้านครับ
บักปอบ
ส้มตำลืมผัว ต่อให้คุณรักผัวลงผัวมากแค่ไหนถ้าคุณมากินส้มตำเขาคุณรับรองไล่ผัวกลับบ้านแน่ครับ
โอเคแล้วครับ แล้วก็ใส่ มะละกอนะครับ
ว่ายกกูว่ายกแก้ว
บักทัดบอกไม่ได้แดกกูหรอก
เต็มครกเลยนะฮะโอ้เนี่ย
ต้นมันหรือต้นหยัง เออเขาบอกต้นมะเขือเทศสิพี่คุณพี่บอกต้นมันผมก็ยังหาอยู่ต้นมันมันอยู่ไหน
อะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อ
มะเขือเทศเราก็ จะเก็บจากต้นฮะ
สุดๆไหมนะ
มะเขือเทศลูกเล็กๆนะครับนี่นะครับมะเขือเทศเราสีแดงๆหน่อย
ฮะ
นี่นะฮะเราก็เก็บมา นี่ฮะได้แล้วครับ ล้างน้ำนิดนึง
ท่านเบิ่งได้จอดว่าจอดผู้โตซ้ำดีเลย
เขือเทศใส่เลยเก็บมาเมื่อกี้
เห็นปล่างนะ
ล้างแล้ว
เอาที โอ้ยสายเบรกดิไอ้ สายขัดดิ อันนั้นผมก็ถามหน่อยครับอันนั้นเส้นมะละกอหรือว่าอะไรนะครับน่ะ
เราทำเส้นใหญ่ๆครับเราจะได้เคี้ยวกรุบๆ
ผมนึกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
เอา มะกอกกำลังมาเอาครับมะกอกเพิ่งมาเราได้มะกอกมาเพิ่มนะครับเพิ่มความกลมกล่อม นะครับส้มตำเราก็
อ๋อ
อันเสร็จเรียบร้อยเจ้ยมาซิมเบิง
ผมไม่เอาครับ
มาซิมเบิง
ผมกลัวลืมเมียครับผมไม่มีเมีย
ปลาพันธุ์ย่าง
หาเมียไม่ได้นะครับ
มาซิมเบิง
มา
เฮ้ยไม่ต้องท้ายไอ้ดอก
นี่นะครับกรรมการ
นี่ครับคนชิม เม่นถ่ายหน้ามันหมอ
เฮ้ย หมอ
มันสายปั่นนะครับต้องถ่ายมัน
กูเบิ่งตอนส้มตำมึงนี่
โอ้เบิงเฮีย เปรี้ยว
สุดยอดครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
รับรองเททิ้งครับ อะไรอะไรของเขาดีจริง
ผมต้องชิมก่อนนะฮะ
แซ่บแซ่บเขาเฮ็ดแซ่บไปดี มึงตกปลาบอกก็ไปตำส้มตำนี่ตัวใหญ่ตอนนี้
อร่อยเลย นะเราก็ เนี่ยเราก็วางไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยล้างทีหลัง
แล้วแต่มันฟุกบ่ฟุกนะ มึงวานแหบ่เป็น
นะครับ บ้านทุ่งเฮา ส้มตำบ้านทุ่งเฮาเดี๋ยวเราย่างนี่
มืออื่นไปกับบอกก๊อฟไปพร้อมบอกก๊อฟมืออื่น
เรียบร้อย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอปลาต่อไปเราไปย่างปลาต่อครับ
อยากเล่น
ปลาย่างเรานะครับ
คือว่าแล้วว่าไต่
ประมาณนี้นะครับผม
ถูกต้องมันอยู่ไหม เล่นระยะไกลเราได้บอกไปก่อน
ได้
ครับนั่งเล่นเกมกันอยู่นะครับ ชิวๆนะครับปลาเราก็ใกล้จะสุกแล้ว
อย่าห้องโปเด้อ
บอดี้ห้อง
ฟังเสียงปืนฟังเสียงปืน
แต่ส้มตำเราก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับผม
จำได้
นี่นะครับปลาปิ้งเราก็ได้แล้วนะครับผม นี่ก็ ตัว น้อยๆนะฮะได้ตัวใหญ่มาหนึ่งตัวนี้ส้มตำเราก็หมดแล้วนะครับไม่รู้อร่อยหรือเปล่าครับแต่ว่าหมดแล้วครับปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วส้มตำเนี่ยเป็นโคกที่2นะครับผม ก็ มากินบรรยากาศชิวๆนะครับริมสระ ก็ประมาณนี้นะฮะ
โคตร
ไม่อย่างวะ
บรรยากาศก็ว่าต้องมึง
เออขากู
จะตัดเป้งใส่ช่วง
เอาสอนมาเลยเอาสอนมาเลย ไหนบอก
เอาอีกแล้ว
น้ำเก๊กฮวย
พี่หนุ่มเอาโซนอะไรนะ
ให้บุกเจ้น้ำแน่ให้บุกเจ้ออกดุ
คันบอกกินเขานั่นสิบ่ให้พ่อร้านซื้อเรือดำน้ำให้เด้
พอพอ
จะเอาบ่เรือดำน้ำ
อย่าบอกถึงเรือดำน้ำออกซื้อเด้อ
เฮ้ยนี่แหละของแท้ดิโอ้ยไปต่อสิกินเขา